รหัสดาว เจ็ดแปด รายงานตัวครับ นี่เป็นคำพยากรณ์ของดวงเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในช่วงครึ่งเดือนหลังนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีกุม ฟ้าลิขิตชีวิตรีเซ็ตครับได้โปรดกดติดตามกันเอาไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคำพยากรณ์ในคราวต่อไป ก็ไพ่ที่จะใช้ก็ยังเป็นไพ่ใหม่นะครับ ก็สวยดีนะครับสำหรับใครที่ชอบการเสี่ยงทายก็ติดตามกันจนถึงช่วงท้ายคลิปนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีกุมนะครับครึ่งเดือนแรกที่ผ่านมานี่ก็ยอมรับครับว่าต้องมีอะไรมากระทบใจพอสมควรแต่แม่ อดทนนิดนึงครับอดทนนิดนึงเพราะว่าอีกแค่เดือนครึ่งเท่านั้นนะฮะอีกแค่เดือนครึ่งเท่านั้นเนี่ยสถานการณ์และเรื่องราวอะไรต่างๆเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากนะครับเพราะว่าการที่ตัวของท่านเนี่ยจะได้ณระเกณฑ์ของดาวเสาร์ที่เคลื่อนมาทับลัคนาแน่นอนนะครับคงจะได้มียศมีตำแหน่งเพิ่มขึ้นมีหน้าที่มีอะไรต่างๆที่ต้องทำขึ้นยอมรับว่าคงจะเหนื่อยขึ้นนะครับเพราะว่าแหมดาวเสาร์มาทับลัคนะครับก็ยังไงก็คงจะเหนื่อย ผมเชื่อว่าคราวนี้เนี่ยสิ่งที่ท่าน หมายตาสิ่งที่ท่านหมายปองนะครับในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่เนี่ยน่าจะเป็นคราวที่ท่านจะได้รับสิ่งที่ท่านต้องการแล้วล่ะนะฮะเพราะว่ามันจะมีทั้งความเป็นราชาโชคนะครับของดาวพฤหัสเนี่ยมาช่วยในขณะที่ดาวอังคารก็ยังมีความเป็นราชาโชคอยู่ด้วยนะในภพพันธุด้วยดังนั้นเนี่ยเรียกได้ว่าราชาโชคคู่เลยทีเดียวนะครับก็ตัวของท่านเองก็ยังเป็นเทวีโชคด้วยดังนั้นเนี่ย แหมอดทนสักนิดนะครับนะฮะขอให้ผ่านเดือนกุมภาพันธ์ไปได้แล้วก็ พออีกเดือนครึ่งเท่านั้นแหละครับหลายๆเรื่องนะฮะจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างมากมายทีเดียวทีนี้มาดูนะครับโอ้โหถามถามว่าทำไมจะไม่มีอะไรมากระทบใจก็อย่างว่าแหละครับดาวศุกร์นะฮะอยู่มาถึง วันที่ยี่สิบห้าดังนั้นเนี่ยก็ดียังดีนะฮะ มีดาวอาทิตย์เนี่ยมาช่วยทำให้สภาพของความเป็นคู่ศัตรูเนี่ยมันลดลงไปเยอะนะครับคงจะต้องมีคนที่เรารู้จักนะครับจากไปนะครับอาจจะเป็นการจากไปแบบชั่วคราวหรือการจากไปแบบถาวรบ้างก็ได้นะครับซึ่งแน่นอนก็คงจะต้องกระทบกับจิตกระทบกับใจพอสมควรแต่ก็เป็นธรรมดาโลกนะครับมันจะต้องเป็นไปในลักษณะอย่างนี้คือดาวมันค่อนข้างจะส่งกันหลายข้างนะครับเพราะว่าอย่างมฤตยูเนี่ยก็กลับเข้ามาอยู่ในภพสาชะซึ่งก็จะย้ายออกในช่วงเดือนมีนาคมก็ตรงนี้ก็เลยเป็นอีกส่วนหนึ่งแหละครับที่ทำให้ความเกี่ยวข้องกับ ญาติมิตรกับเพื่อนฝูงนะฮะที่เรารู้จักอะไรต่างๆเหล่านี้ค่อนข้างจะเรียกได้ว่ามีผลมากๆตรงนี้เลยแต่ในเรื่องของการเงินการทองเนี่ยบอกได้เลยครับยังพอสบายใจได้นะฮะการที่ดาวพฤหัสเดินหน้าอยู่ในภพการเงินของตัวท่านเนี่ยมันก็จะเดินหน้าไปเรื่อยๆนะฮะจนกว่าจะเป็นราชาโชคดังนั้นเนี่ยไม่ว่าอย่างไรเสียเนี่ยความ ต่อเนื่องนะครับของเรื่องของการเงินเนี่ยผมมองว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างดีนะครับเป็นเรื่องที่ค่อนข้างดีคือตอนนี้เนี่ยนอกจากนั้นแล้วโอ้อาจารย์นี่มองมองมาดูที่ภพลาภผลของตัวท่านนี่ก็เรียกได้ว่า บุตรบริวารเนี่ยก็ยังมีการพาลาภพาผลมาให้นะฮะถึงจะอาจจะไม่ใช่ลาภใหญ่ผลใหญ่แต่ก็จัดว่าเป็นลาภนะแหมเสียดายเนาะแหมดาวพุธก็เป็นประซะนี่นะจนประก็ประนะไม่เป็นไรยังไงก็ได้ฮะมันเป็นจังหวะที่ต้องได้ก็ต้องได้อยู่นะครับทีนี้เนี่ยนะฮะในช่วงท้ายเดือนนะครับในช่วงท้ายเดือนเนี่ยดาวเกตเนี่ยครับก็จะมาอยู่ที่ภพสุภะนะครับเล็งกับดาวประจำตัวของท่านก็คือดาวพระราหูซึ่งขณะนี้นะฮะสถิตอยู่ที่ภพสหัชชะนะฮะคู่อยู่กับดาวมฤตยูอยู่ดังนั้นเนี่ยจังหวะตรงนี้เนี่ยผมเชื่อว่าน่าจะมีอะไรที่เกิดความเปลี่ยนแปลงนะครับน่าจะเป็นความเปลี่ยนแปลงในทางที่เรียกได้ว่าค่อนข้างดีแต่ทีนี้เนี่ยไอการเปลี่ยนแปลงที่ว่าเนี่ยก็คงจะต้องใช้เขาเรียกอะไรคือผมว่าถ้ารู้สึกได้อะเพราะว่าเวลาดาวเกตมาเกี่ยวข้องอะไรต่างๆเหล่านี้มันมีเซนส์เกิดขึ้นมันมีเหมือนสิ่งที่เป็นลางบอกเหตุบอกก่อนล่วงหน้าว่าเออมันจะเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้อะไรอย่างนั้นจะมีคนเขาเอา เอ่อสิ่งของต้องประสงค์มาให้จะมีคนเขาอยากจะให้เราทำหน้าที่อะไรซึ่งเราเองก็เคยไม่เคยคิดเคยฝันหรืออาจจะเคยคิดเคยฝันแต่เอ๊ะมองว่าเอ๊ะเราจะได้ทำหน้าที่นั้นหรืออะไรประมาณนี้เพราะว่าผลที่จะเกิดขึ้นเนี่ยมันจะเป็นผลที่เรียกว่าเป็นไปในทางสุภะและเป็นไปในทางสุภะในแบบที่เรียกได้ว่าตัวท่านเนี่ยยังอยู่ในสังคมแวดล้อมที่ เป็นการทำงานหรือว่าเป็นเป็นเป็นอยู่ที่ในหมู่ในพวกอะไรทำนองเนี้ยนะฮะก็เรียกได้ว่าจะได้รับการสนับสนุนแล้วก็ได้รับการส่งเสริมเพราะตัวท่านเองก็เรียกว่ายังอยู่ในระดับที่เรียกได้ว่ามีโชคมีอะไรอยู่เลยนะครับเป็นเป็นเทวีโชคก็แต่แต่ก็จัดเป็นโชคขั้นหนึ่งเอาความดีงามสิ่งต่างๆที่จะเกิดขึ้นที่เป็นผลดีเนี่ยนะฮะก็จะเป็นผลได้ต่างๆที่จะทำให้ตัวท่านได้ได้มีโอกาสสร้างความดีนะครับแล้วก็สั่งสมบุญกุศลต่อไปครับ
ผู้สนับสนุนช่องของเรามีตัวช่วยมานำเสนอครับ ผ้าดิบบริจาคชุดพลังบุญนะครับ อาภรณ์ผืนสุดท้ายของผู้วายชน เป็นทานที่ผู้รับยินดีรับ ผู้ให้ก็ให้โดยไม่เจาะจง วัตถุทานครบครับผมสำหรับผู้ที่สนใจติดต่อได้ที่ ไลน์ แอดบุญห้าเก้า แอด บี โอ โอ เอ็น ห้าเก้า อย่าลืมเครื่องหมายแอดด้วยนะครับผืนเดียวก็ทำได้ครับ ขอพลังบุญหนุนนำฟ้าเปิดทางฟ้าประทานพรแก่ทุกท่านครับ
ครับสำหรับท่านที่มีคำถามหรือมีปัญหาอะไรอยู่ในใจนะครับก็ลองตั้งจิตอธิษฐานนะฮะเสี่ยงทายนะฮะเลือกไพ่มาจากหนึ่งกองจากกองทั้งสี่นะครับตัวผมเองก็จะเป็นตัวแทนเปิดให้นะครับคำพยากรณ์ก็จะใช้เป็นแนวทางในการตัดสินใจอ้าวเรามาตั้งจิตอธิษฐานเลือกไพ่ไปพร้อมๆกันนะครับ ครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนะครับโอ้ เป็นผู้ให้จริงๆนะ <laughs> เป็นผู้ให้จริงๆแต่เป็นผู้ให้ที่มีความสมบูรณ์พร้อมนะครับเป็นผู้ให้ที่มีความสมบูรณ์พร้อมนะครับไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีให้การให้ในที่นี้เนี่ยเรียกได้ว่าให้แล้วก็ทำให้เกิดจากความเบิกบานของจิตใจนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นการที่ถ้าคนมองในเชิงของความที่ท่านดูแลครอบครัวหรืออะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นการดูแลที่สมบูรณ์เป็นการดูแลที่เรียกได้ว่าทุกคนได้รับความสุขโดยทั่วหน้ากันนะครับแต่แน่นอนนะครับก็คงอาจจะมีคนที่เรียกได้ว่ามองท่านด้วยความอิจฉาคือบางครั้ง <laughs> คนเรามันก็แปลกเนาะเออเห็นคนอื่นเขาสมบูรณ์เนี่ยก็มันตัวเองสมบูรณ์ไม่เท่าก็อาจจะอิจฉาอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่ว่าอย่างไรนะครับก็เป็นเรื่องดีสำหรับตัวท่านนะครับสมบูรณ์พูนผลจริงๆครับสมบูรณ์พูนผลจริงๆสำหรับท่านที่เลือกไพ่กองที่สองนะครับก็เรียกได้ว่าการที่ท่านจะทำอะไรเนี่ยฮะก็ทำไป เพื่อความสบายใจของตัวเองล้วนๆเป็นคนที่เรียกได้ว่าเป็นอิสระชนเป็นคนที่ไม่ผูกพันยึดติดกับข้อกำหนดกฎเกณฑ์อะไรต่างๆ ทำสิ่งต่างๆเนี่ยเขาเพื่อเรียกได้ว่าความสุขของคนอื่นนะฮะแล้วก็ความสบายใจของตัวท่านอย่างแท้จริงนะครับดังนั้นเนี่ยทำไปเถอะครับนะฮะไม่เป็นที่เดือดเนื้อร้อนใจใครทำแล้วตัวเองมีความสุขด้วยเนี่ยผมมองว่าเป็นเรื่องดีนะฮะเป็นเรื่องที่ทำได้นะครับไม่ต้องไปกังวลใจนะครับว่าโอ้เราทำไปอย่างนี้แล้วสุดท้ายผลลัพธ์จะเป็นยังไงผลลัพธ์ก็คือสิ่งที่ท่านจะได้รับกลับมาเนี่ยผมเชื่อว่าการที่เรามีความปรารถนาดีต่อผู้คน คนที่เขามีเขาเรียกอะไรเข้าใจหรือรู้ถึงสิ่งที่ดีเนี่ยเขาก็จะนำพาสิ่งที่ดีๆมาทำให้เกิดขึ้นกับตัวท่านเช่นเดียวกันนะครับผมก็เรียกได้ว่าเป็นการที่จะมีให้มีรับนั่นเอง สำหรับท่านที่เลือกไพ่กองที่สามนะครับอือหืออันนี้เนี่ย ไม่ คือเตรียมให้ไว้ก่อนเลยเออวันนี้ทำไมมีแต่ให้เนาะอืมก็เตรียมให้ไว้ก่อนแล้วคือบางทีเนี่ยเออยังไม่แน่ใจเลยนะครับว่าตัวเองจะสามารถให้ได้หรือเปล่าก็ ตกปากรับคำไปแล้วนะครับก็เรียกได้ว่าความสัมพันธ์ในแบบอืมปากเขาเรียกอะไรป๋าเปอย่างเงี้ยอืมบอกตรงว่ามันก็ดูเสียวๆไส้อยู่เหมือนกันก็เรียกได้ว่าใจถึงมากๆนะฮะในใจถึงมากๆนะครับก็ถ้าเกิดเราแบบว่าไงอะ ต้องอยู่บนความสัมพันธ์ในลักษณะนี้ต้องอยู่ในความเอ่อเขาเรียกอะไร <laughs> มัน ก็เรียกไงเราเป็นผู้ให้ผ่ายถ่ายเดียวอย่างนี้เนี่ยเราต้องประเมินดูนะครับว่าไอ้การที่เราให้ไปเนี่ยมันคุ้มกับสิ่งที่เราได้รับหรือเปล่านะครับอันนี้ผมคงไปห้ามการให้ไม่ได้นะฮะเพียงแต่ว่าเอาเป็นว่าถ้าท่านสบายใจอยากจะให้ก็ให้ไปนะครับส่วนท่านจะได้รับอะไรแค่ไหนยังไงเนี่ยก็ขอให้ได้รับสิ่งที่ดีๆตอบกลับมามากๆนะครับนะฮะแต่ระมัดระวังนิดนึงนะครับเรื่องการให้โหอันสุดท้ายนี่ยิ่งหนักเลยครับผม ให้แบบที่เรียกได้ว่า ไม่สนใจเลยว่าใครจะรับรู้หรือเปล่าเรียกได้ว่า โบราณว่าปิดทองหลังพระเป็นยังไง อันนี้แหละชัดเจนที่สุดเลยแหละครับ เรียกได้ว่า ท่านมีความสุขใจในการให้อย่างแท้จริงนะครับ อันนี้ในบรรดาสามสี่ใบที่ผ่านมานี่อันนี้คือที่สุดของการให้แล้วจริงๆนะครับ โอ้โหเรียกว่า ไม่มีอะไรสู้ได้เลยให้แบบนี้ ให้แบบไม่คิดอะไรเลยจริงๆแต่ตัวท่านเองลำบากยังไงก็ไม่สนใจ คือความดีงามของจิตใจของท่านเนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่าใจท่านมันน่ากราบจริงๆครับ โอ้โหสุดยอดสุดยอดจริงๆ ครับสำหรับชาวลัคนาราศีกุมนะครับ โอ้การที่ท่านเป็นผู้ให้มากมายนะครับ ก็เรียกได้ว่าคนที่เขาได้รับก็คงจะได้รับทราบนะฮะถึงความมีเจตนาดีมีจิตใจที่ดีงามของท่าน แล้วก็จะตอบแทนผลต่างๆที่ดีกลับคืนมาให้ตัวท่านนั่นเองนะครับ ช่วงนี้อาจจะมีอะไรมากระทบใจบ้างนะแต่ขอให้มองในระยะยาวว่าจะมีสิ่งดีๆนั้นเกิดขึ้นอยู่ อดทนครับผ่านไปสิ่งดีๆรอท่านอยู่ครับ